เบิ่งดูครับ ตัวสวยๆ นะครับ ปลาดุก โอ้ย หมานแล้วครับ หมานแล้วมื้อนี้ โอ้ย เบิ่งครับ บักงามหนึ่ง บักงามเลย ปลาดุก ปลาดุก ตัวแรกของวันนี้นะครับ ปลาดุก โอ้ย ใส่สวยๆ นะครับ เอา หมานแล้วครับ ช่อนน้อยครับ ปลาช่อนน้อย ตัวสวยๆ ความงามนะครับ นี่ เอ้ย ได้การครับ นี่ เห็นบ่ครับ ถืกเบ็ดนะครับ ซ้ำนี่เขาก็กินเบ็ดแล้วนะครับ <laughs> จัดไปครับ เบิ่งดู เอา หมานนะครับ นี่ ตัวแรกแหกหมานครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ใส่แล้ว ใส่เบ็ดเฮา ใส่เบ็ดปักนะครับ ใส่แล้วก็ยามกลับนะครับ ก็ได้ปลาค่อน้อยนะครับ เอา หมาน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  ตัวแรกแหกหมาน เบิ่งกันนะครับ ถืกปลายังนะครับ นี่ อุ้ย นั่นครับ เอา โดดขึ้นฝั่งอย่างดี อุ้ย อุ้ย นะ นี่ครับ ค่อน้อย ปลาค่อน้อย ตัวพร้อมงามนะครับ เอา ยามเบ็ดนะครับ มื้อนี้ นี่ ถืกปลาค่อน้อยนะครับ ได้การ ได้การครับ หมานแล้ว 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 ตอนกลางคืนนะครับ ตัวแรกนะครับ เอา ได้การครับ ได้การ ค่อน้อย ปลาค่อน้อย เห็นไหมครับ นี่ แจ๋ว เอา เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ เบิ่งนะครับ คันเบ็ดหมูจูบพูบอยู่นี่ครับ นี่แม่นหยังนะครับ นี่ อุ้ย เบ็ดหักครับ เบ็ดหัก <laughs> โอ้ย เอาปลาขึ้นมาดีกว่า เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวเด้อ เบ็ดกะหักครับ เอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อครับ เนี่ย ตัวงามๆ เลย โอ้ย ได้การครับ ได้การ เอา หมานอีกแล้วครับ นี่ ปลาช่อน ปลาช่อน เอา เบิ่งครับว่าแม่นหยังนะครับ คันโก่งของโน่งอยู่นี่ครับ เห็นบ่ คันเบ็ดโก่งของโน่งอยู่นี่ เอา เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับ เนี่ย อ้าว ปลาช่อน ปลาช่อน ช่อนน้อยอีกแล้ว <laughs> ช่อนยักษ์ครับ <laughs> ถ้าบ่กินเบ็ดก่อน ได้เป็นช่อนยักษ์แท้นะครับ เอา หมานอีกแล้วครับ จัดไปครับ จัดไป หมานอีกแล้ว ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย ได้การครับ เอา เดี๋ยวผมก็สิลุ้นคือกันแหละครับ เบิ่งกันนะครับ อุ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก เห็นไหมครับ ปลาดุก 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 เอ้ย ได้การ ได้การ มันตายบ่ครับ เรื่องไหน บ่ทันตาย บ่ทันตาย บ่ทันตายครับ ของ ดึงก่อนครับ ดึงก่อน เอา นั่น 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 ปลาดุกครับ ปลาดุก เอาขึ้นมาครับ ขึ้นมา เอ้ย ได้การครับ ได้การ ปลาดุก ปลาดุก ตัวงามๆ เลย โอ้ย เบิ่งดูครับ ตัวสวยๆ นะครับ ปลาดุก โอ้ย หมานแล้วครับ หมานแล้วมื้อนี้ โอ้ย เบิ่งครับ บักงามหนึ่ง หมูบจูบคูบอยู่นะครับ นี่นะครับ บักงามเลย ปลาดุก ปลาดุก ตัวแรกของวันนี้นะครับ ปลาดุก โอ้ย ใส่สวยๆ นะครับ เอา หมานแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ดาบวิทย์หาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้มายามเบ็ดนะครับ ตอนเช้านะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่าจะหมานบ่นะครับ นี่ เอา หลังแรกเลยนะครับ นี่ เอ้ย หมูบจูบคูบอยู่นี่ครับ บ่รู้ว่าปลาหยังนะครับ นี่ เอา เป็นไร นั่น ถืกกินครับ ปลาค่อน้อยครับ เอา <laughs> เหลือส่ำนี่แหละครับ โอ้ย หมูบอยู่ว่ามันปลาใหญ่นะครับ สงสัยปูกินนะครับ เอา ยามต่อกันครับ คันโกงคงนงอยู่นี่ มันเมียนหยังนะครับ เบิ่งดูครับ ยังอยู่บ่นะครับ นี่ เอา อุ้ย พุ่นครับ พุ่น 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 ปลาค่อครับ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อยักษ์ครับ ปลาค่อยักษ์ มาเลย โอ้ย บักใหญ่ครับ บักใหญ่ ใส่สวยๆ นะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ปลาค่อใหญ่ครับ อุ้ย ตัวบักงามครับ เบิ่งไงครับ พู้นน่ะ เอ้ย หมานแล้วครับ หมานแล้ว เช้านี้นะครับ จัดไปครับ มันๆ ครับ ปลาค่อยักษ์ครับ สุดท้ายครับ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ หลังสุดท้าย เห็นบ่ครับ นั่น เห็นบ่ครับ ว่ามันหยังนะครับ เห็นบ่ นั่น ปลาดุก ปลาดุกครับ เอ้ย หมานอยู่ หมานอยู่ครับ หลังสุดท้ายครับ เอา มา ขึ้นมาครับ เอ้ย หมานอยู่เด้อครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย ปลาดุกครับ ปลาดุก เห็นไหมครับ ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ครับ เฮ้ย หมานอยู่หลังนี้ จงไว้หลังสุดท้ายเลยนะครับ ยามหลังสุดท้าย เอา ได้การครับ ได้การ เห็นไหมครับ ปลาดุกยักษ์ ใสสวยๆ นะครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมจับให้เบิ่ง เนี่ย ปลาดุก ปลาดุกครับ นี่ โอ้ย ใส่งามๆ นะครับ เอ้ย บักงามหนึ่งนะครับ ปลาดุกยักษ์